นี่เลยค่ะเจ้า Ford Fiesta นะคะ ผ่อนแค่ สามพัน บาทตลอดอายุสัญญาเท่านั้น
สามารถเข้าไปที่ Facebook Fanpage นะคะ รถมือสองระยองปลวกแดงอัมโฮมคาร์มีรถสวยๆเข้าใหม่ทุกวันเลยนะคะ เข้ามาเลือกชมกันก่อนได้จ้า
สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ดีมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามีรถผ่อนแค่ สามพัน ผ่อนเท่ามอเตอร์ไซค์มาแนะนำเลยนะคะ นี่เลยค่ะเจ้า Ford Fiesta นะคะ ผ่อนแค่ สามพัน บาทตลอดอายุสัญญาเท่านั้น ไม่มีบวกเพิ่มแน่นอนค่ะ ผ่อน สามพัน บาทยาวๆเลยค่ะนี่สีเทาเดิมๆจากโรงงาน โอ้โห ทุกคนสวยงามมากก็คือแบบสีสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาชมรอบคันกันค่ะ รอบคันนะคะจะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ทุกคน โอ้โห รถผ่อน สามพัน เขาให้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราจะพามาดูค่ะ นี่มาพร้อมกันสาดด้วยนะ ทุกคน ผ่อน สามพัน ได้กันสาดมาด้วย เอาอะไรมาไม่คุ้มค่ะ ใครได้ไปก็คือคุ้มมากๆเลยค่ะ เอาอะไรมาไม่คุ้มค่ะ รถผ่อน สามพัน ให้มาขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะพามาดูด้านหลังกันค่ะ ตัวรถนะคะเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ ทุกคน นี่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ด้วยผ่อนแค่ สามพัน ออปชั่นให้มาเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องเก็บสัมภาระกันค่ะ โอ้โห ทุกคนห้องเก็บสัมภาระสะอาดและกว้างขวางมากเลยค่ะนี่เขาให้อะไรมาบ้าง โอ้โห ทุกคนเอาล้ออะไหล่มาให้ด้วย ที่สำคัญนะคะน็อตนะคะยังไม่เคยแกะไม่เคยหลุดมาแน่นอน นี่แม็กอาร์ก็คือเรียงตัวกันสวยงามมากค่ะทุกคน รถเดิมสนิทไม่เคยชนหนักมาแน่นอนนะคะ ถ้าใครได้ไปก็คือคุ้มมากๆกับราคาผ่อน สามพัน บาท เดี๋ยวเราจะพามาชมห้องผู้โดยสารกันค่ะ โอ้โห ทุกคนภายในก็คือคอนโซลกว้างขวางมากๆนะคะ สะอาดมากๆ เจ้าของเก่าก็คือดูแลดีมากเลยค่ะ ไม่มีริ้วรอยไม่มีการชำรุดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย power นะคะ มาพร้อม airbag ด้วย เครื่องเล่นก็เป็นเครื่องเล่น ดี วี ดี ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ มีมาให้จุกๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานมากๆ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ทุกคน เบาะก็เป็นเบาะหนังด้วย โอ้โห ทุกคนไม่มีตำหนิเลย ก็คือสวยงามมากๆ คุ้มมากๆนะคะ ถ้าใครได้ไป เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันค่ะว่าจะนิ่มและน่าฟังขนาดไหน โอ้โห ทุกคนเสียงเครื่องก็คือนิ่มมากๆเลยนะคะ โอ้โห แอร์ก็คือเย็นฉ่ำมากๆเลย เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนเท่านั้นนะคะ ใหม่มากๆเลยนะคะ ผ่อนแค่ สามพัน นะคะ โอ้โห ทุกคนก็คือไม่มีตำหนิจริงๆอ่ะ ไม่รู้จะติอะไรแล้วก็คือมันดีจริงๆอ่ะทุกคน เดี๋ยวดูข้างในเสร็จแล้วเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะ ห้องเครื่องนะคะก็คือสะอาดมากเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยค่ะ รถมือเดียวผู้หญิงใช้งานก็คือเจ้าของดูแลดีมากเลยนะคะ ทุกคนสะอาดมากๆเลย ข้างในว่าใหม่แล้ว ห้องเครื่องยิ่งใหม่เลยค่ะ สะอาดมากๆเลยค่ะ ใครได้ไปก็คือคุ้มมากๆเลยค่ะ กับราคาผ่อน สามพัน บาท เป็นไงกันบ้างคะกับรถผ่อน สามพัน บาท ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หก สอง ห้า เก้า หก สาม หนึ่ง ถ้าใครชอบคลิปดีๆ แบบนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องชาวเปรูพาดูรถด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เรามีบริการทาง ไลน์ แอดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงเข้าไปที่ ไลน์ แอดพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วย อัมโฮมคาร์ มีแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่นะคะ